ถ่ายคลิปวิดีโอห้องใหญ่ให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่บ้านแมวทุกท่านนะคะ พอดีห้องเล็กหลับตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ แม่ก็เลยเข้ามาทำความสะอาดห้องใหญ่ก็เพิ่งจะเสร็จ เสร็จปุ๊บก็พาเด็กๆเข้านอนนะคะ นี่ค่ะ วิถีชีวิตของเด็กห้องใหญ่นะคะ มีทั้งหมดแปดชีวิตนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีข้าวนะคะ มีสามยี่ห้อ สามรสชาตินะคะ ที่เด็กทั้งแปดชีวิตในห้องนี้ทานประจำนะคะ ก็จะมีสมาร์ทฮาร์ทรสแกะ มีโอตรงกลางนะคะ เป็นมีโอรสปลาทูนะคะ แล้วก็มีเพียวริน่าวันรสปลาแซลมอนนะคะ เด็กๆแต่ละคนต่างปากต่างอารมณ์ต่างนิสัยกันก็ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันกินนะคะ จะได้ไม่เบื่อเนาะสภาพเด็กๆในห้องใหญ่นะคะ ก็จะมี มันไม่ได้เชิงกระบะทรายแมวค่ะ มันเป็นชั้นเก็บของนะคะ เก็บของเล่น เก็บของใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แม่เอามาดัดแปลงเป็นห้องน้ำนะคะ มันจะได้ไม่เปลืองตุ้งสตางค์นะคะ ในการซื้อกระบะทรายแมวนะคะ อะไรก็ได้ กระมงกระมังอะไรก็ได้ กระมังซักผ้า เออ อะไรนะ กระบะปูนอะไรอย่างเงี้ย เอามาดัดแปลงได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นกระบะทรายแมวราคาแพงๆนะคะ อะไรก็ได้ที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมกลมๆ ไม่รั่วไม่ซึม ใส่ทรายแล้วไม่หกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแม่ก็เอากระมังซักผ้าอย่างเงี้ย เอามาใส่ทรายให้น้อง อันนี้ก็จะเป็นมารวยนะคะ เก็บมาจาก เออ ใต้ท้องรถนะ ติดมาจากใต้ท้องรถ ก็เด็กที่ทำงานนี้พ่อเขาได้ยินเสียงแมวร้องก็เลย ให้แม่เอามาอุปการะดูแลตั้งแต่ สองถึงสาม เดือนแรก ตอนนี้ก็ขวบกว่าแล้วค่ะ หลับค่ะ เป็นเวลาเกือบๆเที่ยงนะคะ เด็กห้องใหญ่ก็จะแปลกตรงอย่างหนึ่งตรงที่ว่า นี่ค่ะ ถ้าไม่เปิดแอร์นะคะ ก็จะไม่หลับ จะเล่นกันปัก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  ไม่ยอมหลับยอมนอนนะคะ ซนค่ะ เด็กห้องนี้เป็นเด็กโตทั้งหมด โอเค นี่ค่ะ แม่ก็ขอฝากคลิปไว้เท่านี้นะคะ แม่มีสินค้าของใช้ของแมวนะคะ ของกินของแมวนะคะ ทั้งมือหนึ่งและมือสองนะคะ ทรายแมวนะคะ ก็อุดหนุนกันได้นะคะ เงินที่ได้จากการค้าขายนะคะ กำไรส่วนหนึ่งนะคะ หักต้นทุนแล้วก็จะเอามันเนี่ยค่ะ เลี้ยงแมวนะคะ เลี้ยงแมวที่บ้านทั้งสิบสองชีวิตนะคะ ไม่ได้เอาไปไหนนะ ไม่ได้เข้ากระเป๋าสตางค์แม่ ไม่ได้เข้า กระเป๋าสตางค์พ่อนะคะ ต้นทุนก็จะเอาไปหมุนเวียนนะคะ ซื้ออาหาร ซื้อทรายนะคะ แล้วก็ซื้อเปียก แล้วก็เป็นค่าวัคซีนยารักษาโรคต่างๆของบ้านแมว สิบสอง ชีวิตนะคะ นอนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากอุดหนุนสินค้ามือหนึ่งมือสองแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ